ไปเฮ็ดงาน บาดนี้อั่น อันข่อยผัดอันมานอนเนาะกลางคืนข่อยนั่งข่อยลุกนั่งสมาธิแม่นบ่นั่งแล้วข่อยก็เลยล้มตัวลงนอนนอนหงายนี่ล่ะมือก็พาดหน้าเอิกอยู่ บาดนี้มันแล้วแล้วอั่นเป็นแม่ยิ่งแม่ยิ่งขึ้นย่างขึ้นจากห้วยอั่นตะกี้อยู่อั่นเดินหน้าศูนย์เด็กเล็กมันสิมีอั่นสาน้อยแม่นบ่ ข่อยเห็นย่างขึ้นจากอั่นสาสาหลวงน้อยล่ะสาหลวงน้อยขึ้นมาย่างขึ้นมาล่ะตอนย่างขึ้นมาเนี่ยเป็นเด็กน้อยแต่ว่าขึ้นมาฮอดเฮาแล้วเป็นผู้ใหญ่ย่างใส่ชุดขาวเด้ ขึ้นมาแล้วละว่าอั่นอันซอยนิมนต์พามาเฮ็ดให้แหน่อยากไปเกิดแล้วว่าซั่นซื้อซื้อแม่แตงอ่อนกับแม่น้ำหวานบอกซื้อพร้อม บาดนี้ อันข้อยเลยว่าเอ้าคือมาพี่ได้ในฝันเนาะข้อยนอนกับค่ายกับข้าเคิมๆบาดนี้ข้อยเลยว่าไปได้หมดแต่หัวบ้านฮอดท้ายบ้านแต่เขาเฮียนคนบ่ได้ บัดสิไปเพิ่นละว่าอั่นอันสามแปดแปดสามเว้ากลับพร้อมเด้เลขตัวนี้ สามแปดแปดสามอย่าลืมเด้อว่าซั่นบัดสิไประว่าจั่งซี้ ข่อยพัดข่อยพัดก็เลยเว้าขึ้นว่าข่อยเลยว่าเออบ่ลืมดอกอันถึงสิบ่ถูกก็สิเฮ็ดให้คือเก่าข่อยว่าจั่งซี้นะในฝันในฝันเว้าแล้วข่อยก็สะเดิดตื่นข่อยเลยย้านข่อยลืมปากกาบ่มีเนาะข่อยไปเอาขี้ถ่านไฟเนาะขี้ถ่านไฟมาเขียนไว้กระดานแผ่นไม้จั่งซี้ล่ะสามแปดแปดสามข่อยกลับเมียเฮียนเนาะยามมื้อเช้าข่อยก็ไปเว้าย่างเข้าเฮียน ย่างเข้าเฮียนข่อยเว้าบอกยายกับประตูเว้าว่าข่อยฝันฝันว่าเขามาบอกเลขเพิ่นชื่อแม่แตงอ่อนกับแม่น้ำหวานให้นิมนต์พามาเฮ็ดให้แหน่อยากไปเกิดแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้สาสาอยู่หน้าบ้านแหมสาอยู่อั่นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กก่อนสิถมก่อนสิถมบ่โดนอันบ่อันนู่นนี่ บาดนี้อั่น บาดนี้อั่นก็ไปเว้าข่อยก็ไปนอนวัดเนาะไปนอนวัดบาดนี้ บอกบอกแต่ความฝันแต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่เว้าจักเป็นหยังจังมาคาปากไว้เพิ่นบ่ให้เว้าตัวเลขเลยแหมบ่เว้าเลยแต่ว่าไปนอนในวัดนอนในวัดบัดนี้เขาเจ้าก็นอนหมดแล้วเนาะกลางคืนข่อยเลยลุกขึ้นนั่งสมาธิข่อยเลยว่า สาธุเด้อแม่แตงอ่อนกับแม่น้ำหวาน คันมันแม่นความฝันที่เพิ่นว่าอยากไปเกิดอีหลีนั่นให้มันเป็นเลขตัวนี้สามแปดแปดสามนี่สิบนหรือล่างก็ตาม อย่าเคลื่อนไปไสเด็ดขาดข่อยว่าอย่าเป็นเฉียดก็บ่เอาให้เป็นตัวนี้ข่อยว่าจั่งซี้บนหรือล่างก็ตามข่อยว่าจั่งซี้เนาะในฝันเนาะในอธิษฐานข่อยอธิษฐานต่อองค์พระอันล่ะอยู่ในวัด ข่อยเลยว่าข่อยสิบอกคนข่อยว่าจั่งซี้ข่อยสิบอกคนข่อยบอกแต่อยู่ในวัดเจ้าเชื่อบ่ข่อยบอกแต่อยู่ในวัดข่อยบอกผู้ใดแน่นอนยายจงยายจงขายผลไม้ ข่อยบอกจักคนนออยู่ในหันสามแปดแปดสามนี่ล่ะข่อยเว้าความฝันเขาเจ้าก็เลยบอกตัวเลข บาดนี้อั่น <coughs> ข่อยก็เลยสิไปมื้อวันที่สิบ สิบห้าสิไปสิไปวัดทางใดอีกบุ บาดนี้อั่นข่อยละเขียนใส่กระดาษเขียนใส่กระดาษข่อยละยื่นให้ประตู ยื่นให้ประตูสามแปดแปดสามเลขตัวเดียว
เลขแม่ไล่เพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นฝัน แปดสาม นี่ล่ะจ้ะมักกะจัดไปเด้อค่ะเด้อจังใดก็สิมีโชคมีลาภนำกันทุกคนนี่ล่ะจ้ะ งวดวันที่หนึ่ง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อแม่แตงอ่อนกับแม่น้ำหวานอยากไปเกิดแล้วนิมนต์พามาเฮ็ดให้แหน่ว่าซั่นเด้
อื ม
บอกเลขตัวเดียวนี่เห็นบ่ ก่อนสิถมก็มานอนฝันอีกพร้อมเด้
นี่บ่
สาอันสาสาอยู่หน้าศูนย์เด็กเล็กน่ะเห็นบ่
โอ้โอ้โอ้
นั่นล่ะ
จ้ะจ้ะ
ก่อนสิถมข่อยมานอนฝันอีกเด้ฝันว่าอั่นซุ่มที่ซุ่มที่ไปได้ก็ พากันยกมือดีใจเย้วเย้วเย้วซุ่มไปบ่ได้ก็ฮ้องก็ไห้อยู่หั่นแหมไห้วอนวอนอยู่ในหั่นล่ะอยู่ในศาล ไห้ข้อยเลยว่าเป็นหยังคือฝันจั่งซี้บัดใดแท้ซุ่มที่ได้ไปเกิดก็คือได้ไปซุ่มไปบ่ได้ก็อยู่ในหั่น
อื มจ้ะ
อืมข้อยฝันอืมมาบอกข้อยเพิ่นบอกว่าอั่นสิให้สิให้ทองให้ไปเอาเด้อให้ไปผู้เดียวไปยามกลางคืนเที่ยงคืนเพิ่นบอกข้อยเนาะ ข้อยเลยว่าโอ้ยย้านเด้ว่าซั่นเด้สิไปจั่งใดล่ะให้เอาคนไปนำได้บ่คันซั้นเอาไปได้ผู้หนึ่งว่าซั่นเด้เอาไปได้ผู้เดียวแต่ว่าไปเที่ยงคืนเด้ว่าซั่นเด้อย่าบอกไผว่าซั่น บาดนี้ข้อยก็บ่ไปแล้วนะในฝันในฝันข้อยก็ย้านเนาะ ในฝันข้อยก็ย้านแต่ว่าในฝันน่ะว่าไปอยู่ไปแล้วบาดนี้ อันบ่ทันได้นี่เพิ่นไปพาไปซี้บอกว่าอันอันหลวงปู่ใหญ่ผู้ใหญ่ๆดำๆเพิ่นสบายผ้าจั่งซี้เห็นบ่ ใส่สบายผ้าผ้าเป็นผ้าคือผ้าผ้าจีวรผ้านี่ล่ะ ใบผ้ามาจั่งซี้โตผู้ใหญ่ๆดำๆเพิ่นถือศีลผู้นั้นเพิ่นบ่ค่อยออกมานี่เพิ่นจำศีลของเพิ่นบาดนี้เพิ่นเลยว่าอั่น อันมึงสิยากซั่นบ่กูมอบหน้าที่ให้นั่นตากับยายอยู่หั่นแม่นบ่นั่งยิ้มเปื่อยๆใจดีใจดีนั่นเพิ่นว่ากูมอบให้ตากับยายอยู่นี่เป็นคนดูแล
ค่ะก็ฟังนำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าแม่ไล่เพิ่นจะเป็นคนมีเส้นเด้อจ้ะเพิ่นจะฝันนู่นนี่นั่น แต่ว่าเลขเพิ่นนั่นก็ แม่จะอันบ่ออกตรงๆก็จะออกใกล้ๆจ้ะนิดเดียวเนาะค่ะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังสิเนาะค่ะ ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งนำกันกับแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคนะเด้อจ้ะ พอดีมาเห็นเพิ่นบ่เห็นเพิ่นโดนแล้วเนาะค่ะก็เลยได้ถามเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟัง ก็สิได้โชคได้ลาภนำกันเท่านั้นแล้วเนาะค่ะคันว่าฝันดีก็ได้ นี่ล่ะจ้ะแม่พิมพ์ก็ได้มาหาเพิ่น มาตามตัวเลขไปเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เด้อจ้ะ จังใดก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคน แต่ว่าก็ที่แน่ๆก็วัดโนนสางไผ่นี่ล่ะจ้ะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเด้อแม่พิมพ์จะไปตามมาให้อีกเด้อจ้ะ เพิ่นจะมีผ้าป่ามาจากกาฬสินธุ์เนาะปู่เพิ่นจะปล่อยมื้อนั้นล่ะจ้ะ จังใดก็ให้กำลังใจกันไปมีหยังก็เว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันจ้ะ สุขๆมันๆสุขคนเด้อค่ะงวดสิมานี่เนาะค่ะเนาะหนึ่งมิถุนายนหกห้า เลขแม่ไล่ก็ให้แปดสาม เอาก็ซื้อแปดสามสามแปดนี่ละวะเอาคือมาเว้าตรงกับเลขรถแม่พิมพ์แต่เนาะเมื่อวาน ค่ะใส่ดีก็บอกต่อกันเนาะค่ะ คลอโรฟิล ดี เอส จี เลือดลมไหลเวียนดี สุขภาพแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ